ลองลากมุมนี้ดูสิ มีตัวมีตัวมีตัว มีตัวมีตัว ย้อนแสงเลย มีตัวขยับข้างหน้า นี่ กัดละ กัดผิดกัดถูกหลายรอบแล้วนะ ขยับมาตรงนี้ครับ นี่ โอ้อ้วนตักเลย ตัวนี้ โอ้ โอ้ อ้วนดิจังป่ะ โอ้ย้อนแสงหน้ามืด ใสสวยเลยตัวอ้วนปักเลยตัวนี้ ฝากไว้เลยครับ Hunter ZR สีแดงร้อนแรงที่สุดครับก็เคาะนะ ดักล่าเคาะเคาะครับมีตัวกัดแน่นอนกับ Hunter ZR ครับ กับผมนักคนสายยืดคนหลังคันนะครับ ZR เจ้า